ผู้สิปั่นพูดแผนกไล่กับพ่อไล่พี่น้อง <laughs> พี่น้องไปเสียวน้ำคอมเมนต์มาเด้อจ้ะไปอยากได้จักพูดว่าซั่น
นี่งาม
อืม ปวดนะ
เจียลงไปจ้ะ
เออเก่าละจ้ะไม่ก็ฮ้อนเป็นเด้อ
โอ้ ไปบนดูดันบ่
ปวดนะพี่น้อง เอาไปแม่สิบ้าปุ๋ยนะปรุงอีกบ่บ้าปุ๋ย
พักเอาแล้ว
ค่ะโอ้ยฮ้อนๆปวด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 เพียน้ำกันเครื่องในล้วนๆจ้ะทางนี้ก็ตำซั่วแม่น้องไฟโอ้ยเป็นตาแซ่บคัก
ใส่ใบยี่หร่าครับพี่น้อง
สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้า แม่น้องไอสิพาไปเบิ่งพูนแม่น้องไผ่สวนกล้วยพุ่นพี่น้อง ไปเบิ่งว่าแม่น้องไผ่เฮ็ดหยังอยู่พุ่น ทางใดล่ะ พี่น้อง
โอ้
เอา พอไป
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
อันได้ยินแต่ประตูเล่าอันขี่รถไกลเนาะตัดตองไปน้ำเด้อเพิ่นนะแต่ว่าสิได้หยังกินพี่น้อง
จักสิได้หยังกินแม่น้องไผ่ตัดบักหลาย
ตัดอัน เป็นหอบเลย
หอบหนึ่ง
เอ้ย
จักสิได้อั่น
ได้ยินแต่ละ
ห่อข้าวต้มฮื้อห่อส้มฮื้อห่อหมกปลาก็บ่รู้จ้ะ
แม่หยังเขาก็เอาไปหลายไปก่อนล่ะเนาะ
อืมเอาไปก่อน
นี่บักท่านสามรถจ้ะ
ป๊า
กำลังเป็นดอกเต็มอยู่เนาะ
ด มันเป็นช่วงนี้ล่ะช่วงพฤศจิกาธันวา
ช่วงเจียวเข่าติ อืม
เกี่ยวข้าวเราได้กินบักทัน
ช่วงเจียว เออเขาสิกินใส่เจียวเข่านี่ล่ะคือบักท่านตัวนี้
เก็บบักทันสุก
น้องไป
ปะ
ไป ป้าดเอาไปหลายค่ะเขาสิได้หมกจังเนาะ <laughs> ไอ้ยินแต่บอกเราบอกว่าตองไปน้ำ แต่ว่าบอกว่าสิได้หยังกินพี่น้อง
พุ่นละไปพุ่นละจังสิรู้
อืม ลุ่นน้ำกันเตอ <laughs> ได้ลุ่นคือปานนี้ยังเตี่ยกิน ไป พ่อเราได้เนาะ
พอแล้ว หลายแล้วบ่พอจังมาตัดอีก
อืม <laughs> ไปกัน
ถ้าอันได้เฮ็ดแนวหลายกว่านี้จังมาตัดมาอีก
สวัสดีครับพี่น้อง เอา ยินว่าถือเรียกน้อยพะนะพี่น้อง
ว่าหยังบ้าปุ๋ย
ของฝากของฝาก
ของฝาก
แมน
ได้เห็นแต่อันว่าบอกเอาใบตองมาเดี๋ยวไม่ใส่หยางสนอก
จัก แมนใส่หยังบ่พี่น้อง
สิมาห่อหยังมาลุ่นน้ำกันพี่น้องแม่หยังของฝากเดี๋ยวเด้อ
เอาเบิ่งทางพี่เอาเบิ่งทางพี่
เอาเทบังกันนะ
ตัดเด้อครับมันเรียนออกเปรียว
พ่อถุงอันนี้นะ
อ้าว มันสิออกแปลวใด
เอาถุงออกก่อน
โอ้มีถุงอยู่
จะได้ชิงรางวัลบ่
อืมพี่น้อง
โอ้
โอ้เพียกับลูกเห็ดพี่น้อง
ปาดปาดปาดมันยังไม่เห็นบ่ปุ๋ย
อันนี้กากงัวครับ
เฮ้ย ปาด
โอ้เพีย
โอ้โห ปาดเพิ่นให้มาโตเลยติบ่ปุ๋ย
เอา
มาพี่น้องมา
ยาต่อ
เอา
ทางนี้ครับ
เอาเทเทเท
บัวบะ
โอ้
โอ
อ่า
ปา
้
ดพี่น้อง
พี่น้อง
ป้าดเลือกกินแล้วตัวเนี่ยอุ
เนี่ยเพิ่งเนี่ย้
ยตับสดๆก็มี
สามสิบกีบตับสดๆนี่แหละเพิ่นว่าสมว่าพี่น้องพันหนึ่งพะนะ
ป้าดพี่น้อง เอ้ยพันหนึ่งตินี่บ่ปุ้ย
พันหนึ่งมันนี่
พูดใหญ่
ป้า ด
ว่าสิมาแบ่งพูดครับ
เออเออ
แบ่งพูดเฮ็ดพูดละร้อย
พูดละร้อย
อ่าพี่น้อง
แบ่งกันไปกินน้ำพี่น้อง
เออ
พูดละร้อย
เอา
พูดใหญ่พูดใหญ่
พูดใหญ่คักปะนี่
พูดละร้อย พูดใหญ่คัก
แม่น
<laughs> ลองแบ่งเบิ่งเถอะแล้วบ่ปุ้ยสิถือผู้ละจักบาท
อันรับรองงานนี่บ่มีพูดไต่ข้างเด้อพี่น้อง
เต้ <laughs> ย่านมีพูดไต่ข้างอะ
อย่าคัดซี่อันนี้สิของแถมดอกนี่
บาด
คัดซี่ครับพี่น้อง
เอา มีแต่เนื้องามๆนี่
เหี้ยของกลุ่มๆเลย
ปาด
ถามท่านประธานกัน
ท่านประธานเงี้ยมาก่อน
พี่น้อง พันหนึ่งเด้อนี่พันหนึ่งปาดมีสุยาง
พูดละร้อยกับสิบพูด
แมน
ตับก็มีซะ
อันเฮ็ดซี่เด้
ฮะ
ถือกูละจักบาท
เสือห้องไห้ก็มีติ
สองร้อยห้าสิบ
ปาดลงเนี่ย
แมน
แต่เนื้องามๆพี่น้อง
จัดต่อยบ่เอาสิ
หื
เออเออ
<laughs> กำลังเอิ่นผู้แบ่ง พี่น้อง <laughs> ส่วนรวมส่วนรวม
หาผู้หารเอาเดี๋ยวเอิ้นไป
อยากแบ่ง มาเด้อมาเด้อ
เจ้าบอกว่าเอื้อนเบ้าเหยียบน้ำ
เออเอิญนะ
นั่งมัน
ผู้สิปันพูดแผนกไล่กับพ่อไล่พี่น้องกำลังเอิ่นกันมาแบ่งกัน ไผสิเอาแน่
สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องผู้ใดพี่น้องไว้น้ำจะพูดว่านี่
<laughs> พี่น้องไผสิเอาน้ำคอมเมนต์มาเด้อจ้ะไผอยากได้จักพูดว่าซั่น
พูดนี่เนี่ยงามๆนี่
อืมเนี่ยงามๆมาไปลาบ
เฮ็ดจักพูดเฮา
อืม
กะที
เดี๋ยวกำลังล่อมูอยู่ว่าไผสิมาหารแน่ <laughs> ล่อล่อ
ไอ้เขียวเนี่ย
ผู้มาก
ผู้หาร
เบิ่งสินตอนงามๆก่อน
เบิ่งก่อน
แอน ไผสิมาหารน้ำเฮาแน่สิถือผู้ละจักบาท
เอาเห็ดแบงซี่ก็ได้เบ้าไป
อืม
แบงซี่แล้วเนาะ
แบ่งซีไว้ก่อนติ
จาน
หนึ่ง
อืม
ต่อย
สองสามสี่
ผู้สิมาเอาก็จังมาเอาแม่นว่าจังแบ่งกันอีกอืม
เออ ผมว่าก็ดี
เอาแบ่งซีพูดก่อน ไผสิเอาก็จังให้เพิ่นแบ่งเครื่องกันอีกแหม
เอาแบงซี่ก็ได้มัน แบ่งตับก็ได้เดี๋ยวแบ่งส่วนเนี่ยนี่เนาะ
อืม
ทับไว้ที่หลังก็ได้ดอก
เอาแบ่งซี่ก็เอา
<laughs> อย่าใส่หมดก่อนเด้อตับนั่น
แบ่งสี่ก็ถือผู้ละสองร้อยห้าสิบ
เสียอ๋อ
เนาะอันนี้เป็นสิ่งสัน
สองร้อยห้าสิบ บัดนี้อันเครื่องอันสองร้อยห้าสิบพออยากแบ่งเครื่องกันก็แบ่งอีก
นะ
อืม
คือว่าแบ่งหาโลดไป
เออ
แบ่งหาถือผู้ละสองเอาแบ่งหาก็ได้
ถึกพูดละสองร้อยติเออ
แบ่งหา
เอาแบ่งหากันจะถือพูดละสองร้อย
หาเลยก็ได้ เอาเอาขวด
วางสันติ
อืม
ใส่ทางพุ่นก็ได้ดึกไปพุ่น ขวดฉีดมาพี่เฮา
<laughs> กำลังหารกันบ่ถือพี่น้อง
นี่เอามานี่เอามาเลี้ยงนี่นี่
กำลัง
แบ่งหาก็ได้
สิเช็คเบิ่งว่าสินตอนใดมันแบบใดจังซี่นะ มัน
ก่อนนั้นคืองามค่ะแต่
กำลังแยกเนื้อจ้ะ
คือหนอกมันเนาะ
ก้อนไหนงาม
แม่น
ก้อนไหนงามก็แยกไว้เพราะหมูงาม จะได้แบ่งถือ
ยากันนี่
อาด
ค่อยลอง
ผู้ไรแมงมัน เนาะ
สิจั่งใดดีล่ะทีนี้
โอ้ยเนื้องามๆ
หาพูด
เบ้อ
ก็เบิ่งไม่ออก
หาละเงา
เอ้า
ทั้งแบ่งทั้งอันซิมบ่นี่
คันแบ่งระยะออกติ
เฮ็ดแก้วหอมเดียว
แบ่งระยะมันได้สี่เด้เบา
เฮ็ดยังมาพร้อมจังนี่
เฮ็ดแก้วหอมมาเลยปุ้ย
เออ แบ่งระยะเอาสี่กับแบ่งนั่นโลดเนาะลงโตมันลงโตไปโลดไป
โอ้ยเนาะเนาะ
เอาไปโลดเดี๋ยวจะทอกันคัก
จังซั่นก็กิโลมาสั่งรถกัน
เอาแต่รับเมียนมากวะ
โอ้ยน้องเอากิโลมาสั่งซะไปกัน
อืมเฮากันเองบ่มีหยังดอก
อืม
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 ตับตอนนั้นก็เบ้าปุ๋ยซะ
เอ้
อืม
ย
สี่ตอน
อืม
อืม
หาหาตอนได้ลุงนุ่น
อืม เออสิ
เฮาเฮ็ดหาพูด
มันมีจังสี่เอาไปสี่ก่อน
อืม
นี่ไปสี่เดี๋ยวสิหาตัวใส่เลยไหม
หาพูดหาพูด
เดี๋ยวใส่เป็นหาแนมไว้
หาพูดหา
ใส่เป็นหา
แนมไว้ว่าติ
พูด
อันนี้ออกมันบ่
อืม <laughs> แนมใบ
แต่
สวยงาม
แนมใบพูดได้ไงอ่ะ
ข้างวะเนี่ย
เนี่ยบ่เด้อบ่ได้เอาพูดแต่ข้าง
แนมบอกก็เอาตัว
เอ้ย
ตัวสีงาม
แนมเด้อพี่น้องแนมเด้อ พูดได้สิใหญ่กว่าหมู่ไปสิได้พูดใหญ่กว่าหมู่
เอา
นั่นละ
ใส่กัน
หาพูด
ไปแบ่งปันทางนั้นเลย
ไปเที่ยวไปเฮ็ดแก้ว
เฮ็ดเจียวมาซิมที่ละ
<laughs> เฮ็ดเจียวมา
เนี่ยเพียเนี่ยมันกินเอาไป
ซิมก็ซิมพูดน้องไปยังมันเด้เพิ่นว่า
เนี่ย เนี่ยเพีย ทั้งเนี่ยทั้งเพียเนี่ยเพีย
หาพูดพี่น้อง
มาเอาบ่เบิดก็มือกล่องกับนั่นนี่แล้วเนาะ
บ่ยาก
มีกล่องสองคนก็เอาสองผูดตัว
บาดเอาสองพูดอยู่แล้วเลยติ
แม่น
สองพูดตัวเป็นหยัง
เดี๋ยวจะไปอิ่มติ
มันสีนั่นไหม
ตัวนี้คือไงเด้
อันใด งามเนาะ
แม่น
เนี่ยงามคักพี่น้อง
พูดที่เขาไข่เบาเอสันแหล้ว
โตบักทอสั่งข้าวเดียวนะ
เอ้ ยมาเอาเด้อเบาแอเอามา
เพิ่นว่า
แม่น
มาเอาไปสู่เบานายกินเนี่ย
พูดหนึ่งให้เบ้าแอร์ติค่ะเนาะไว้ถา
อืม
พูดหนึ่งให้เบานาย
เล่านะกัน
<laughs> พูดหนึ่งให้เบาแอ
เราเรียนมาเอาจะเข้า
อืม
มันเลยไก่เราก็จะมาเอาแล้วเนาะไปสู่ผักพวกเรากิน
บ้า ตัวนี้เอาออกกัน แม่น
แม่นยกไก่พี่น้อง
เนี่ยงามๆ
เฮ็ดเจียวขึ้นซิมนี่เพิ่งบ่ปุ๋ย
ไปไปเฮ็ดแจ่วมา
ไปปุ้ยไปเฮ็ดเจ้าไปข่อยแต่งานทำอยู่ได้นี่
อืม วายซื้อดอก
อันนี้เดี๋ยวไปเฮ็ดให้
วายซื้อดอกวายซื้อวายซื้อบ่กล้าซิมดอก
เนี่ยมันจะงามๆพี่น้องเอ้ย
ตก
หาพูด
แต่ปีที่แล้วพุ่นดอก
ถือพูดละสองร้อย
ปุ้ยเกตทุกตาลติ
ยังมาท่านได้ครึ่งเลยพี่น้อง
รอ บ่ทันได้หมดเด้อจ้ะเหลือหลายอยู่พุ่นรอลุ้นนำกันมันสิพูดใหญ่ส่ำใดเนาะ
ไม่ไม่น่ะติ
ส่งเขาลงขาตัดเบิดมันบ่ได้
อันนั้นยายออกนะ ก่อนวังหัน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นั่นละ
โอ้ได้พูดใหญ่แล้วยังยังบ่ทันหมดอยู่พี่น้องพุ่น
มันสิพ่อหรือติติ
มีแต่พูดใหญ่ๆ <laughs> มาสิพ่อติอ๋อมีพูดเสียดติ
มัน
อัน
บ่สิ
เหลือหลายอยู่นั่น
อย่าสะดึงเด้อเพิ่นว่าดึงเด้
เอาเนี่ยเดี๋ยวก่อนบางไง
<laughs> เพิ่นเอิ้นดึงออกเด้
บ่แม่นดึงเขาเอิ้นหยังก็
ผู้ปั่นน่ะ <laughs> ดึงบ่ได้เด้
เขาเอิ้นหยังเนาะเขาเอิ้น
ถอดถอดถอด
เออถอดติ
ถอด อย่าถอดดูเด้อติ
วางซั่นติ
บ่สิแยกอันหมู่
ว่าว่ามุถอดน่ะ
พ่อกันเฮือมนี่สิไป
อย่าถอดเด้ออย่าถอด ถอดอันถอดพูดใหญ่ออกเอาไปแต่
ถอดมองได้มันหลาย
มันพูดใหญ่ถอดออกสินะพอแล้วเพิ่นว่าจังซี่เอาไปนี่
กินเข้าใจบ่ เออพอแล้ว
ย่ามาเฝ้าพูด
เออ
หาแล้ว
นี่ย่า
อันนี้สองร้อยแล้วอืม
พูดนี่คืองามแต่
เมื่อเราเล่งก็ค่อยแห้ง
เอ้ยบ่ลองเบิ่งดิไม่
เลี้ยงแล้ว
ใส่หนีได้ว่าหัน
แมงวันเตียวแล้วสิว่าแล้ว
อันนี้มันเสือมันติปู
อันนี้เนื้อเสือตินี่
ย่างให้ปู
ใช่ใช่
พูดที่หกพูดที่หกอย่าง
ปู ปูที่หกอย่าง
พูดนี่โอ
เอาอันนี้ใส่ไป
้
เดี๋ยวไป
นี่ใส่แล้ว
ว่าหัน
บ่ซั่นเดะ
อันพุ่นมาท่านใส่
เอาอันไหนบ่ใส่ใส่มันถึกเด้อ
อันนี้บ่แม่นอันนี้มาใหม่เด้ชุดนี้มาใหม่เด้
ใส่บ่ถือ
ใส่ให้มันถึก
เอามาท่านเด้
ใส่บ่ถูกเด้
เด้อบัดนี้อันใดบ่ได้หมู่
นี่เด้ อัน
แนมไว้แนมไว้บัดนี้
เออ
งานเห็นว่าตัว
อันนี้ปูมาใหม่เด้สองอันนี่
อันใดเกินเนาะเฮ็ดเนี่ย
อันนี้ละสองอัน
นั่น
บอ
พี่น้อง
เอาแล้ว
บ่แม่นบ่แม่น
ไปมัน
เออ อันนี้ขอยก็ไว้
นี่
อันนี้
แล้ว
อันนี้ก็ไว้แล้ว
เริ่มใหม่เด้นี่เริ่มใหม่
อันนี้ไว้แล้ว
อันนั้นก็ไว้แล้ว
โอ้ยเป็นไงเนาะ
อันนี้อันนี้
เพียกันล่ะพี่น้อง
แม่น
โอ้นี่เดีนี่เดี
อย่า ปั่นตับเด้พี่น้องบัดนี้
จุเด้เนาะ
มือ แนวเสียบเด้บัดนี้เห็นพ่อหาเด้อ
ผมปล่อยเลยสาม
ย่านเขาต่อกันจนลุงรุ่นประกาศทิ่ม
สามแล้ว
สี่
นะ
แม่น
ซิมก็บ่
หนึ่งสองสามสี่เนาะ
สี่แล้วโอ้ยอันที่หาคือปาดมันเลี้ยหน่อยก็มูแต่เอา
มันเป็นไงดินะลงตรงมาเอา
เออ เอาให้เนี่ย หาแล้วบ่ปุ๋ย
หากหลานวะ
หาแล้วอือ
โอ
พี่น้อง้
เอา
อือ
เอา
อือ
เอา
มานี่
สิเอาแห้ง
สุดท้ายแล้ว
ใช่สุด
บึ้ยเราสิปั่นฮอดกระดูก
เอาออกใบ
เอ
อุ้ย
ฟันแล้ว
อพี่
มี
พี่น้อง
น้องเอ้ย
แต่ผู้อัน
หมดแล้วเด้อบัดนี้
มันยัง
ผู้ปั่นไรยุ่งจะเป็นนี่ไหม
ป้าด นี่ได้พูดใหญ่ๆให้ผู้ปั่นซะกระดูก ซีนบ่ต้องเอาดอก อุ้ยพี่น้องป้าดพูดละสองร้อยเด้นี่จ้ะ สองร้อยสองร้อย
เอาพูดได้มันหน่อยเอาใส่ไป
หาพูด
ปูนั่น
พูดนั่นละน้อยก็โม่อืม
อ๋อ
เอา
ดูมันจะสิแบ่งเถอะมีตา
ต้มแพ้ซะ
อืม
สามฐานเสียซะ
อยากได้ก็เอา
อืม
อืม
จะ
เอาบัดนี้ไปเสียพูดใจเรียกเรียก
ให้เพิ่นเรียก
อยากอยาก
<laughs> อย่าบอกไกลๆเด้อเด้อ
ไอ้นั่นเรียกก่อนเลย
เอาพูดใจเขาไปเรียกไอ้แม่น่ะ
นี่เราพูดถึงเลย
บอสีเลยก็ได้เสียวถุงไหนเขา
เรียก ซี่ซี่เขาจะเอาให้
เขาสีเขาเก็บใส่ให้
เอาเบิ้งคักๆสักกัน
เสียเลย
เออ
เอากล้องพูดก็ได้ดอก
นั่นเอาเออ
เนี่ย เออนี่ละ
เอาไอ้เล่าอย่างเนี่ย
ใส่เขาผู้แบ่งนั่นล่ะ
เออเอาไก่ผู้แบง
แต่ผู้แบ่งเนี่ยฮะเทีย
เอาแค่นี้ล่ะเอาเอากินว่าเพิ่น
แสดงว่าเราแนบ
เออ
สิว่าได้ปั่นไม้ซะบ่ที่นี่
มาไก่ แนบใส่ข้างกันผู้ผู้ปั่นบ่
เอาไปซั่นละ
ไก่ข้างผู้ปาดติผู้ปาดแล้วไม่ได้เป็นผู้ปั่นเด้แล้วปาดให้ซื่อ
ยอมมานะ ไก่ปั่นไหม
อันนี้ซื้อเบิ่งเอา
ๆอืม
โอ้คุ้มคุ้มพี่น้องคุ้ม
อันนี้หมูอุญุอาญามันซื้อดอก
เออ
บัดนี้ว่าวัยรุ่นนั่นมันบ่เป็นตะปันใส่ดอกสิตก
ไปเห็นรุ่นถอดดิ
เนี่ย มันตีเล่โพดมันบ่เป็นเอาไปก็บ่เป็นยาอย่างหยัง
เอาครับได้บักหลายเลย
เออสองร้อยเด้อพี่
นอนนี่หยัง
ได้
น้องบัดนี้ไปบัดนี้
ได้ถุงบีอยู่ถุงบีสองถุงบ่
สอง เอาบีเพียให้เล่าน้ำแน่
ของเดียว
ทั้งบีทั้งเพีย
เอาเลียดบ่ เอาเลียด
เอาให้เล่าโลด
เอาเลียดเอาเพีย
เอาทุ่งไหนเอาทุ่งไหน
ตรงใดก็ให้เล่าโลด
เอาถุงนั่นละ อืม
อืม
อยากกัดคนดูดปลาหวานเย็นเด้อ
หวานเย็นคือหวานเย็นน่ะ
ตรงใดเพีย
เอาเดียว
แท้ๆมาหวาน
เพียให้เล่าน้ำแน่
ผู้อันนี้สองถุงดิ
เพีย
ได้แล้ว
เดียว
ตีได้และตีเพีย
เดียวนั่นละ
เออ
มันก็นั่นละ
อืม
เดียวมันแตกแฮะ
แม่นบ่
นี่ถุงเดียว
โอ้ยมันเสีย
อันนี้มันมีสอง
อันนั้นเอาไปหล่อปลาเลย
แม่น
เอาไปหล่อปลาอย่างดีเลย
เจ้าสิต้มคือเอาละ
ไป
ต้ม
กระดูกมัน
หล่อจังละ
พูดห้องแม่น้องไผ่กับห้องแม่น้องไอ
ว่าจะไปฟันกันเอา
สิไปแบ่งกันอีกคนละครึ่งเด้อพี่น้องบ่สิได้พูดหนึ่งเด้อนี่คนละร้อย
ไปแบ่งกันอีกเด้ แบ่งกันอีกรอบหนึ่ง
เฮาบ่ไหนเฮา
วันนี้เขาสิเฮ็ดหยังกินก่อนเอาให้มันแซ่
เอา บ่ดิ
ดอก
เอาไป
บนี่
แม่นแม่นมัน
บ่ใหญ่ใส่เนื้อ
นี่
ยังพลอย
เด้บัดนี้
นี่นี่
ดอกมันยังพลอย
อืม
เออ
โอ้ก็ว่าอยู่สิ
เออ
โอ้ยบัดนี้เฮา
เอาไปยายรุ่นมานะ
ใส่ถุงข่อยดีที่น่ะ
ประตูว่าห้องไปยายรุ่นออกมาโลดบ่ต้องแป้งวะนะ
กินน้ำกัน
นี่พูดกลางพี่น้องบัดนี้ ห้อมกันออก
ที่อูบ่นี่
บัดนี้เฮาสิได้นั่น
กินน้ำกัน
โอ้ พี่น้อง
ได้ทอกัน
คันมันขึ้น
ทางนี้ประตูเรา เตรียมตะไคร้
จ้าสวัสดีจ้า
ไปฝากเสี่ยวติประตู
<laughs> ตัดตะไคร้
สิไปฝากแม่แม่มพะนะ
มันสิจะไปฝากแม่แหม่มพ่อแล้วเดี๋ยวไปกินจักหน่อย
อืม แล้วสิ
เอาไปหลายบ่ได้ดอกมันเสียน
เราจะไปเมืองนอกน้ำติไปญี่ปุ่นน้ำปา
แม่นเพิ่น แม่น
ด เอาค่าตะไคร้ไปพร้อมแม่นบ่
อัน แล้วว่าห่อห่อดีๆได้อยู่แต่ว่าก็บ่เอาไปหลายดอก
อืม อืม
ไปพ่อกิน
ไข่เอาค่าไปฝากเล่าจ้ะ เดินทางมืออื่น
มื้ออื่นมื้ออื่น มื้ออื่น เออ
พี่น้องโอ้มีแต่เครื่องในล้วนๆ อูเพียได้จากอูใส่ผักอีตูใหญ่หอมๆได้พักกัน
ล่างบ้านบ่เอ็นใบยี่หลานี่
ฝนตกห้ำพี่น้องได้เขาเขาในเตียงหน้าเลย เอ
ฝนตกห้ำเขาดอ
้ย ฝนห้ำเขาดอน้องไฟสีอู พูดนะ
เพียลงไปจ้ะ
อูใส่ใบยี่หร่าจ้ะ เพีย
แก้วลงจ้ะ
ก็ยังบอกให้หาเขากาจิ้มเลย
เอา
บ่ท่านเอามา
ปลาแดกลงจ้ะ
แม่น้องไอ้กับแม่น้องไฟไว้ถือเงินมา <laughs> ขอเส้นหน่อยก่อนเด้อหืม อย่าเฟิ่มท่วงอย่าเฟิ่มท่วงเส้นก่อน
ลูกโดดลง
เอา ลูกโดด น้องลูกโดด ลูกโดด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้มาให้ก็ได้เจ้าเลย
โอ้ประตูกระดังไฟให้คือเก่าละจ้ะ
เออโอ้
ไม่มันก็ฮ้อนเป็นเด้อ ไฟ พี่น้องเอ้ยมันก็ไฟแล้วก็ดังซะเบิ่มเบิ่มอยู่พุ่นเด้อ ค่อยๆว่างบ่ถึกทางหืม
ไฟมันลาม
เอา
ไฟประตูดังนี่บ่ต้องห่วง
คนพี่น้อง โอ้ อ่าพี่น้องเอ้ยมันสิบ่เสียหายไปคุยแม่สิบ่ปุ๋ยเอาใบยี่หร่าจ้ะ ลงไป ที่มาในบ่ปุ๋ย คนลงไป
กินฮอดบาทคนนี้โอ้ยหอมครับ
หอมพี่น้อง หอมผักอีตูไงโอ้ยเข้าเครื่องเครื่องในคักๆเลยจ้ะนี่
ก็หอม
จะเครื่องใน เนื้อส่วนหน่อย
ข้าอยู่บ่เป็นอุบล เครื่องใน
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 เครื่องในเครื่องในว่า เครื่องใน
เอา
จิ้มจะเพียงแบบ เอาไปตัวใหญ่พี่น้อง
กินกันแค่หน้าอยู่เลย
ซิมเลยซิมเลย
โอ้ย
อืม
ตอนหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มาพี่น้องมา
หอนเลยบ่ปุ๋ย ปวดเสียงหยังเพิ่น
อือหือ
เสียงใด
หวาน เดี๋ยวให้บอกเยอะ
ปรุงอีกบ่บ่ปุ๋ย
เอาก่อนเรียก
คักแล้วก็ปรุงตัวเฮาปะนี่ไป
นี่นำบกก่อน
อืม ปวดเตียงเฮาฝนฝนเศร้าตกแล้ว
โอ้ตอนนี้กองไรใส่ยำขั้นขาดอยู่พี่น้องเลย ผู้สาวอยู่อะไรใส่ยำสวดสวดอยู่
เออ
ยำขั้นขาด
ว่าจ้ะ จะแซ่บก็เป็นว่าตำตัวก็
ขาดบ่ได้ ตำซั่วแซ่บๆ
ขาดบ่ได้อีสานบ้านเฮา ตำบักฮุงจ้ะ อาหารหลัก บัวลงไปหงเฮิมคือเก่าแล้วจ้ะ นัวลงไปแบบนี้ ใส่บักกอกพร้อมตัวนี้
ใส่หน่อไม้
ยังเนี่ย ไม่ใส่เหมือนหันเด้อ
หน่อไม้ไล่
หน่อไม้ไล่พร้อมพี่น้อง
กินแล้วเฝ้าไปเบ้าปุ๋ยว่า
อืม
หน่อไม้ไล่
ทั้งกินทั้งแหลน
หน่อไม้ไล่
น้องใหม่มันไหล
อ๋อ นัว
นาวลงไป
ปาดไปปีเงี้ยขับไปใส่
ทางนี้กับพวกทางนี้เอาละนั่นละ
หอม
บัวลงไป
อืมพี่น้องเจ้ามาสู้กันเรื่องอย่างแน่เลย
ขอบคุณพี่น้องโซเด้อพี่น้อง
นี่ล่ะ
ไปกินไป
ภาษา
เป็นตาแซ่บพี่น้องจำตัว
มีการแอบพี่น้อง
ปลาแดกหอม
หอม หอมปลาแดกหอมบักกอกเลยซิ
คิดจังไดก็เว้าไปสละ
มาเด้อมาซิม
มน้ำกันจ้ะ ซิมน้ำกัน
หอมห่วยๆแท้
เป็นจังได
ปลาแดกใส่อีก
แล้วลงไป ทางนี้อูเพียจ้ะโอ้ หอนหอนปวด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  เอออย่าเสียหล่นนะว่าปุ่นปุ่นพุ่นพุ่นพุ่น หอมใบยี่หร่าพี่น้องหอมหอม มาเด้อพี่น้องกินอูเพียน้ำกันเครื่องในล้วนๆจ้ะทางนี้ก็ตำสั่วแม่น้องไผ่โอ้ยเป็นตาแสบคักพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
มันก็จะแสบ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินน้ำกันจ้ะ
น่าสุกหอมพอแท้ซี่มื้อนี้พี่น้อง
โอ้ยเป็นตาแสบ
สามสิบ
พี่น้อง
กีบนี่ตัว เอาห่วยห่วย
เอาหมดหันละ
ห่วงกันเนาะมันคือไปเพิ่ง
โอ้ยเว้ย
พี่น้องรุ่นน้ำเดียว
โอ้ยน้อง สิซิมแต่ละเทียสิแม่นเนาะ
ห่อนวะ
ไหน
แซ่บต้องผม แน่นอนพี่น้องมามา
มาเด้อจ้ะ อูเพีย
กันนะ
บ่ต้องเบิ่งดอกนำเลย
จะได้กล้องล้างบ่
โอ้ยทางนั้นมีน้ำทางนี้มีแต่ตอนหรอวะ เอาตอนไปในเบา เน่าคนนุ่มบ่มัก
คมดีเว้ย
ขมคักเนาะ
ตรงยากกัน
ผักกีฬานี่เขากันครับเนาะ
เอาห้องข้อตากเลย
แม่น
ไปได้ใส่กู
นี่น้ำ ไฟวิน
อืม เอาปลูกไว้
แม่นได้ขึ้นกว้างเอาตัวนี้ครับ
โอ้เตี้ย
ขอเบียร์มาแล้วมาปลูกไว้บ่
ให้บ่
โอ้ยเอาไปต้นรถบางอย่างหนึ่งสองต้นบางอย่างเด็กขึ้นกว้างเอามาได้พี่สมองที่บ้านละครับไปกินของกัน พวกบามคักอยู่เด้
เอายอดมันไปเสียบไว้มันคือคือไผอีตูบ่คิดว่า
แม่นบ่พอ
เอามาเสียบไว้ เสียบยอด มาเพาะเอา
คอนเทนเนอร์ อืม อืม
ถ้านี่คู่หวยแม่ตัวบ่ ซ้ำสอดเนาะน้ำเลยหัว
แม่นอยู่
นี่คือสาวไปสาวมันบ่ปากบ่ติงเลยเฮีย
แซ่บ
ผมแซ่บแต่น้องแซ่บผมผมเจอ
ตำซั่วก็แซ่บคัก
สุดยอดเลยหอมอันนี้ขมพร้อมเนาะ
เฝ้ากินเฝ้าไปคือเบาเปื่อ
เพิ่น
ตำใส่หน่อไม้ไล่
อืม
เด้อ
ทั้งกินทั้งแลนล้าน
สุดยอดเลยพี่น้อง อาจารย์ใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องมื้อนี้ปันพูดกันแล้วก็ออกกันพร้อมพี่น้องมื้อนี้โอ้ยแซ่บพี่น้องบ่แม่นน้องใหม่อะไรเด้อพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับร่ำรวยสู้ขุสุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฝ้าอีหลีเนาะบ่าวปุ้ย
การน้องใหม่ไร
อย่าน้องใหม่อะไรเนาะ
อยากน้องอะไร